อสนะคะยายเทืองบอกอ้าวแล้วยายไม่ได้เอาเนื้อไปทำไงขุดหัวมันนะคะยายนะคะ อือหือ อืม ฟินมากทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคะ อืมจะยายเทืองจะตีรถมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อือหือ แพ้หมูกินกุ้ง แพ้กุ้งกินหมูนะคะ ได้ทุกคนนะคะ สาธุขอให้สมความปรารถนานะคะ อือหือยายเล็กมาด้วยนะคะ ยายเล็กยายเล็ก อืม ยายเล็กมาตั้งแต่รันเวย์ที่แล้วนะคะยงเสียบบาร์บีคิวนะคะ ยายเล็กมาช่วยยงเสียบไปทีแล้วนะคะ ตอนนี้ยงปิ้งแล้วนะคะยายเล็กค่ะ อือหือ อือหือบอก กว่าหมูจะสุกนะคะ ทุกคนนะคะ ยงก็กินกุ้งไปจนสาแก่ใจนะคะ ทุกคนนะคะนี่ อืมราดนี่นี่นี่ เพื่อนๆก็แนะนำนะคะ ตอนเสียบบาร์บีคิวนะคะอ่ะพ่อบ้านเขาบอกว่าต้องทาไปด้วยนะคะทาไปด้วยย่างไปด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกคนนะคะ เราอย่าไปถอยนะคะ เราอย่าไปหย่องนะคะอ่ะ ต้องกินเผื่อยายเทืองนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ค่ะยายเล็กค่ะเด็ดหัวกุ้งมาเลยนะคะข้างในโอ้โหดูดูดูหยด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 กุ้งนี่มันหยดเลย อือหือแล้วก็ดูดหัวกุ้งซะดังค่ะ โอ้ยทุกคนนะคะสำหรับใครแพ้นี่ไม่ได้เลยนะคะ อือหือ อืม อืม ฟินมาก ฟินมาก อืมทุกคนนะคะ นี่แมงกินูนแมงกินูน อร่อยสุดยอด อืมอร่อยทุกที่อนามัยถูกลืมนะคะ โอ้โหทุกคน อืม นะคะเกิดอยากกินแบบ ฉ่ำๆนะคะ ทุกคนนะคะ อืมใครที่ไม่สะดวกกินเปลือกนะคะแกะออกมาเลยค่ะนี่นะคะ อันนี้นะคะอ่าใครอยากเพิ่มรสชาตินะคะ เป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆเติมไอ้เอ้ยทุกคนโอ้โหพุ่งไปนู่นเลยนะคะซอสมะเขือเทศค่ะ บีบลงไปปูดปาร์ตนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็นี่นะคะออริกาโน่นะคะโอ้โหทุกคนเป็นยังไงถ้าเป็นแบบนี้นะคะโอ้โหกินสู้ชีวิตนะคะ อือหือ ฉ่ำมาก ฉ่ำมากเจอแบบนี้คือ ละลายนะคะทุกคนนะคะใจละลายไม่ใช่อะไรละลายนะคะทุกคนนะคะอือหือสุดยอดจริงๆ โอ้โหเอาของใหม่มาย่างเลยทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ นะคะย่างให้มันเต็มเตาไปเลยนะคะให้มันเกิดความสวยงามไปเลยนะคะทุกคนอืมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะอ่าฝากพี่จุ๋มพี่เอนะคะ ถ่ายภาพให้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีโทรศัพท์ถ่ายแล้วนะคะอ่าโอ้โหทุกคนมันแซ่บมันแซ่บ แซบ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 มันแซบมันแสบแซบไปถึงสวง แซบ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 มันแซบมันแสบแซบไปถึงสวงอือหือกินอะไรกินอะไรหายห่วง กินอะไรกินอะไรหายห่วงนี้สูตรของยงยีมันแซบเหลือหลาย อืม นี่อย่างที่ยงบอกนะคะ นี่ไอ้เจ้าอาริกาโน่เนี่ยทุกคนใครคิดว่ามันไม่อร่อย มันอยู่ในพิซซ่าฮัทแต่ก่อนเราก็หยิบทิ้งตลอด อือหือ อือหือทุกคน ฟินมาก ฟินสุดๆฟินสุดๆพี่อาพรค่ะ อืมพี่อาพรบอกหืมน้องยง นี่นะคะ เรา happy กับทุกๆเรื่องราวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อร่อยมาก อือหือทุกคน อืม อยากจะติดก้นพี่จุ๋มพี่เอ๋ไปแคมปิ้งมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อร่อยมาก ทุกคน อืมทาไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ย่างไปทาซอสไปนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เราหมักซอสมาแล้วก่อนที่เราจะเสียบนะคะ อือหือ โอ้ยแซ่บแซ่บ อาริกาโน่มันมีความแบบ เผ็ดนิดๆนะ อ่า แล้วก็ เอ้ย รู้ว่าเมื่อกี้ยงชาจากหม่าล่า อือหือ ทุกคนมันดีนะ เนี่ย ทุกคน หม่าล่าเนี่ย ถ้าเกิดแบบว่า เอ่อ เด็กที่กินเผ็ดไม่ได้อะเราก็ไม่ต้องแกะเปลือกนะคะ แล้วก็ เอ่อย่างไปทั้งอย่างนี้ก่อน แล้วก็ไปทา เอ่อ ไปทาพริกผงหม่าล่านะคะ อ่า ไปทาแบบซอสหม่าล่า แล้วก็เวลากินเนี่ย ถ้าเกิดแบบเขากลัวเผ็ดมากก็ลอกเปลือกออก อืม แซ่บ แซ่บมากทุกคน โอ้โห นี่ย่างขนาดนี้นี่ เดี๋ยวไม่มีงานส่งพี่ปะทูนะคะ